เพราะได้ซึมซับการทำเกษตรผ่านจากการทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวี จึงทำให้พี่ป้องเกียรติเตรียมวิทยาหรือพี่เบิ้ลตัดสินใจลาออกจากงาน หันมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวด้วยการเลี้ยงกุ้งฝอย เริ่มจากเลี้ยงในกระชังเล็กๆ จนตอนนี้มีพื้นที่เลี้ยงถึง 4 บ่อ ภายในระยะเวลา 2 ปีค่ะ
จากปัญหาโควิดเมื่อ2 ปีที่แล้วนั่นแหละฮะ เลี้ยงปลาดุกแล้วไม่มีคนเข้ามาจับ ระยะเวลาปลาดุกที่เราเลี้ยงปกติมันจะ5 เดือน ช่วงนั้นเจอไปปีหนึ่ง พอปีหนึ่งปุ๊บเงินทุนเราจมทั้งหมดเลยไง เพราะกุ้งฝอยเราเคยเลี้ยงเอาไว้เล่นๆเอาไว้กินเองขายบ้างนิดหน่อยๆพอเจออย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยเอามาจริงจังเลยทดลองจริงจังเลยครับผมก็ทำรายการ ก็เกี่ยวกับพวกการอนุรักษ์ธรรมชาติต่างๆมาเยอะ ตามไปถ่ายตามหน่วยงานเศรษฐกิจพอเพียงที่องค์ร.9แกทำไว้อะไรอย่างเงี้ยโครงการต่างๆแล้วก็ไปถ่ายมา พอถ่ายมาแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันชอบมันโอเคนะโครงการแบบนี้อะไรเงี้ย ก็เลยลองมาทำดู
การเลี้ยงกุ้งฝอยจะขยายพันธุ์ในบ่อดิน โดยนำตัวแม่พันธุ์ที่มีไข่ไปใส่ในแต่ละบ่อ น้ำในบ่อประมาณ 1 เมตรค่ะ เน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติ อาหารให้รำข้าวผสมกับไข่ สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นค่ะ ข้อระมัดระวังในการเลี้ยงกุ้งฝอย ก็ต้องระวังเรื่องของกบลูกอ๊อดที่จะมากินกุ้งฝอย ต้องกำจัดให้หมดค่ะ
ใช่ไหมพอจับบ่อ2หมดพี่ไปจับบ่อ3ก็เอากุ้งบ่อ3ไปใส่บ่อ2จับบ่อ4หมดกุ้งบ่อ4แม่ไข่ไปใส่บ่อ3มันก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะมีกุ้งขายทั้งปีเลี้ยงแบบให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดอะแทบไม่ต้องให้อาหารด้วย คือในบ่อก็ควรจะมีผักบุ้งมีแหน มีพวกตะไคร่น้ำอะไรเงี้ยให้มันกิน การที่จะให้มันเกิดพวกตะไคร่แล้วก็เอาลำ หว่านไปก็ให้มันกิน พักๆเราก็ถ้าเราจะเร่งขุนมันแล้วก็ปั้นอาหารก้อน ปั้นอาหารผสมลำผสมไข่แดงอะไรเงี้ยเอาไปวางตามจุดตามจุดตามจุดรอบบ่อให้มันกิน
ค่ะ
ก็ ช่วงนี้พี่ให้ก็อาทิตย์หนึ่งพี่ให้แค่ครั้งเดียวเอง ไม่ได้ให้วันเว้นวันนะอาทิตย์นึงให้ครั้งเดียวเองพี่เลี้ยงไม่ต้องพี่ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำเลยตั้งแต่เลี้ยงมาเติมอย่างเดียว แล้วก็ใช้น้ำหมักชีวภาพในการบำบัดน้ำ และอย่างที่บอกตอนแรกที่เราคัดเราเจอหอยใช่ไหมหอยเนี่ยคือตัวกำจัดเศษอาหารชั้นดีเลย แล้วก็ใส่ลงไปในบ่อด้วยเวลากุ้งมันกินเหลือหอยก็กินเศษอาหารกินขี้กุ้งต่อ
คุณผู้ชมคะวันนี้พามาเก็บกุ้งค่ะ เป็นกุ้งฝอยนะคะ ซึ่งการเก็บกุ้งฝอยเนี่ยก็จะเก็บในช่วงเช้า ต้องแบบว่าไม่เกิน9 โมงเนาะ
เนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวแดดร้อนแล้วเดี๋ยวกุ้งก็จะแบบน็อกน้ำค่ะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้โอ้โหได้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้น่าจะ3 ขีดได้อยู่ครับ
ประมาณ3 ขีด
ใช่ครับ
เก็บแต่ละครั้งได้เยอะแบบนี้ไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับ
อื
ถ้าเป็นบ่อเปิดใหม่ๆเลยก็จะได้เยอะหน่อยถ้าพอมันเริ่มหมด
ม อืม
มันก็จะน้อยลงเราก็ต้องดูว่าถ้ามันน้อยลงเราก็ต้องวางเพิ่ม
ค่ะ
แต่ปกติแล้วก็จะใช้แค่ที่จะเอานะแค่2 กิโลถ้าเกินกว่านั้นเราปล่อยลงหมดเลย
อืม ค่ะ
การดักกุ้งฝอยจะนำอาหารมาล่อในช่วงตอนกลางคืน ช่วงเช้าก็จะมาเก็บค่ะ โดยพี่เบิ้ลจะจับกุ้งฝอยขายทุกวันยกเว้นวันพระค่ะ แต่ละเดือนจะจับกุ้งฝอยประมาณ 40-60 กิโลกรัมต่อบ่อ หลังจากได้กุ้งแล้วก็จะนำมาคัดแยกค่ะ
เนี่ยเขียวๆเห็นไหม
ตัวที่มีไข่นะคุณผู้ชมจะแยกออกนี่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  นี่แบบนี้นะคะ ตัวที่มีไข่นะคะ อย่างนี้นะคะจะแยกออกไปเพื่อขยายพันธุ์ต่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเวลาคัดก็คือคัดแค่นี้
ใช่
แยกเฉพาะตัวที่มีไข่
ใช่เอาแค่ตัวที่มีไข่ก็พอ
อืม
เพราะว่าถ้าเราเอาตัวที่ไม่มีไข่แต่เป็นตัวเมียก็ต้องไปเสียเวลาขุนใหม่
อื
เราเอาตัวที่มีไข่แล้วไปเลี้ยงต่อเลยเพื่อให้เขาขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น
ม
นอกจากจะมีรายได้จากการขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งฝอยแล้ว พี่เบิ้ลยังนำกุ้งฝอยมาทำเป็นเมนูต่างๆจำหน่ายเองด้วยค่ะ ภายใต้ชื่อยำกุ้งกระโดด ขายภายในจังหวัดลพบุรี โดยจะขายในช่วงบ่าย 3 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
เสียงตอบรับลูกค้าเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีนะครับลูกค้าก็มีการซื้อซ้ำ ซื้อซ้ำซื้อบ่อยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
การขายก็โอเคครับหมดทุกวัน
อืมทำไมของเราถึงขายดีตรงนี้
ขายดีไม่ค่อยมีคนทำมั้งครับ แล้วก็ทำแล้วอาจจะไม่ยั่งยืนเพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเอง
อืม
ช่วงที่ไม่มีกุ้งเขาก็ขายไม่ได้ละแต่ของเรามีกุ้งตลอดทั้งปี
อืม ค่ะ
เราก็ขายได้เรื่อยๆ
เมนูกุ้งกระโดดจำหน่ายในราคาแก้วละ 50 และ 80 บาทค่ะ ใส่กุ้งฝอยสดๆ พร้อมเครื่องยำทั้งหอมตะไคร้ ราดด้วยน้ำยำสูตรพิเศษ เขย่าให้เข้ากันแบบนี้ ดิฉันก็พร้อมชิมแล้วค่ะ นอกจากเมนูกุ้งกระโดดแล้ว ยังมีเมนูกุ้งฝอยอื่นๆที่จำหน่ายผ่านทางออนไลน์ ทั้งทอดแพกุ้งใบหม่อน ที่นำใบหม่อนที่ปลูกเองมาเป็นวัตถุดิบ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว และกุ้งทอดสร้างรายได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วงแรกพี่เบิ้ลบอกว่ารายได้จากการทำเกษตรอาจจะสู้งานประจำไม่ได้ แต่ก็อดทนพยายามทำจนสำเร็จ เพราะว่ามีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน จนตอนนี้รายได้จากการขายกุ้งฝอยก็เกือบเท่างานเดิมแล้วค่ะ
พูดว่ายากมันก็ยากนะ ถ้าคนที่ไม่สู้จริงๆมันก็อาจจะท้อ เพราะว่าแรกๆนี่ ทำแล้วต้องแบบ กุ้งตายบ้างนู่นนี่นั่น เสียค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลต่างๆไง แล้วก็ต้องเหนื่อยในการเฝ้านั่งดู พี่จะต้องมานั่งเฝ้านั่งดูมันพฤติกรรมกุ้งเป็นแบบไหนยังไง ทำอะไรก็แล้วแต่พี่ก็ศึกษาก่อนไง ไม่กล้าก็ไม่ก้าว เราต้องกล้าที่จะทำ แล้วก็ก้าวต่อไปเรื่อยๆ อย่าถอย ถ้าเรากล้าที่จะทำแล้ว เดี๋ยวมันก็จะประสบความสำเร็จ พูดถึงตอนนี้พี่ประสบความสำเร็จไหม ยังหรอก เพราะเป้าหมายพี่ก็ยังมีอีก ที่ต้องทำไปเรื่อยๆ ยังไม่คิดว่ามันประสบความสำเร็จหรอก มันแค่ก้าวเริ่มต้นแค่นั้น
เรียกว่าเป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่ที่นำความรู้นำประสบการณ์จากการทำงานมาต่อยอด เรียนรู้และศึกษา ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองจนสำเร็จ และยังแบ่งปันความรู้ให้กับประชาชนที่สนใจอีกด้วยค่ะ